สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็เช้าวันจันทร์นะครับเนาะเช้าสดใสครับเนาะฝนจะตกแลไม่ตกแลนะครับเนาะ อากาศดีมากครับเนาะนอนหลับสบายเลย อากาศดีครับหน้าฝนนะครับเนาะ ฝนตกก็ชุ่มฉ่ำดีนะครับเนาะนอนหลับสบายไม่ร้อนนะครับ ก็วันนี้ก็จะวางแนวทางของฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะวันนี้วันจันทร์ครับเนาะวันจันทร์เช้าวันจันทร์ ก็ถ้ามีเวลาก็ต่อที่ลาวพัฒนาแล้วก็ แนวทางของหวยสองลับนะครับเนาะอาจจะเป็นหวยสองลับก่อนนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฮานอยไปก่อนนะครับเนาะคอฮานอย ช่วงเช้าๆนะครับ ก็ใครสนใจแนวทางก็กดติดตามไว้นะครับเนาะ เพราะบางทีไม่มีเวลาจะลงในช่องชุมชนให้นะครับ ถ้าไม่มีเวลานะครับเนาะ ก็ใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะใครชอบก็กดติดตามไปนะครับเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็เป็นกำลังใจกัน อยู่ด้วยกันไปนะครับเนาะ ให้ตามเวลานะครับเนาะ ทำตามกฎ YouTube เขานะครับเนาะ ไม่ต้องใจร้อนนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเดิมไม่ได้อัดคลิปสดมันเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ มาไหว้เสด็จพ่อรอห้าเสร็จก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับวันนี้อัดคลิปสดเหมือนเดิม ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็เหมือนเช่นเคยครับนั่งริมทะเลริมเจ้าพระยา กินขนมนมเนยครับเนาะก่อนกลับบ้าน กินขนมนมเนยก่อนกลับบ้านก็สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับริมทะเลไป อยู่แถวป้อมพระจุลนะครับป้อมพระจุลแถวใกล้ๆบ้านนะครับเนาะไม่ไกลขับรถแป๊บเดียวนะครับเนาะ ไม่ถึงยี่สิบนาทีก็ถึงนะครับเนาะ สบายๆป้อมพระจุลกับ สวนสุขภาพรัฐหลวงอยู่ใกล้มากครับเนาะขับรถแป๊บเดียวเลย แต่ถ้าไปที่ สวนบางกระเจ้าก็จะไกลนิดนึงประมาณ เกือบยี่สิบโลได้ครับเนาะน่าจะยี่สิบโลได้ โดยประมาณนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางผู้เล่นในตัวเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกครั้งทุกคลิปเน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อครับนานๆมองหน้ากันครับจะได้ไม่เบื่อ มองหน้ากันบ่อยก็ไม่ดีนะครับเนาะ ดูธรรมชาติเจริญหูเจริญตาดีกว่า วันนี้ก็สามสิบแล้วนะครับแล้วพรุ่งนี้หวยออกครับเนาะศึกใหญ่ศึกเงินแสนนะครับพรุ่งนี้ ที่หลายคนรอคอยนะครับเนาะเพราะบางคนศึกใหญ่อย่างเดียวนะครับเนาะรัฐบาลไทยล้วนๆครับเนาะไม่เอาสนใจอย่างอื่นเลย แต่บางคนก็ทั้งนอยและลาวและไทยนะครับเนาะ บางคนก็นอยลาวอย่างเดียวไอ้สองอย่างครับเนาะบางคน แต่เม็ดเต็มหน่วยดี ถ้ารัฐบาลไทยมันก็ บางทีก็โครงการหารสองครับเนาะก็แล้วแต่นะครับเนาะแล้วแต่สะดวก ส่วนบ่าวสารคามได้หมดนะครับ คนชอบลงทุนคนชอบเสี่ยงโชคนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ดู ผลเมื่อวานก่อนครับเนาะเมื่อวานวันอาทิตย์ที่ผ่านมา รอบห้าโมงนะครับสองตัวล่างหนึ่งสาม สามตัวก็สองศูนย์เจ็ดนะครับ หนึ่งสามกับสองศูนย์เจ็ด หนึ่งสามเราไม่มีนะครับเนาะหนึ่งสาม สองศูนย์เจ็ดเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะเราได้เป็นเจ็ดศูนย์ตัวกลับนะครับ ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ก็มาที่รอบหกโมงนะครับหกโมงสองตัวล่างก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดเดือนดีครับเนาะเจ็ดเดือนดีเดินมาทั้งสองรอบเลย เจ็ดเดือนดีมาก เจ็ดกับศูนย์นะครับเนาะเมื่อวาน เจ็ดหนึ่งกับสามหกแปดนะครับ เจ็ดหนึ่งกับสามหกแปด เจ็ดหนึ่งเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะตรงๆเลย สามหกแปดเราไม่มีครับเพราะเรามีแต่หกเจ็ด เราขาดไปแต้มหนึ่งนะครับเราถ้าหกเจ็ดเต็มเต็มตัวเน้นเลยนะครับเนาะถ้าเป็นหกเจ็ด เสียดายนะครับเนาะ พี่ก็เป็นหกแปดนะครับ แล้วก็มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับสองตัวล่างศูนย์หก สามตัวก็ห้าแปดศูนย์นะครับ ศูนย์หกกับห้าแปดศูนย์ ศูนย์หกเราไม่มีนะครับเนาะเสียดายมาก เรามีศูนย์เจ็ดศูนย์ห้านะครับเนาะ พี่เขาผ่ากลางออกเลยนะครับเนาะแน่นอนมากเลย ไม่มีโชคเนาะมันจะได้หกศูนย์อีก มันจะได้ห้าศูนย์อีกสักเด้งหนึ่งครับเนาะเป็นสามเด้งไปเลย ก็ได้แค่สองเด้งครับเนาะก็ไม่เป็นไรครับเนาะดีผลไม่ได้ พอได้ค่าน้ำพริกค่าปลาทูนะครับเนาะ ใครตามใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับเนาะไม่เป็นไร ศูนย์เดือนดีนะครับเนาะ ศูนย์เดือนรอบแรกครับเนาะรอบแรก มารอบสุดท้ายทั้งบนและล่างเลยนะครับเนาะศูนย์ บนล่างมาทั้งสองเลย ฮานอยจะเป็นประมาณนี้ครับเนาะแนวทางฮานอย จับทางได้โอกาสได้บนได้ล่างสูงนะครับจับทางได้ เขาจะมาประมาณนี้แพ็คคู่ครับเนาะถ้าศูนย์บนก็ศูนย์ล่างหนึ่งบนก็หนึ่งล่างมีให้เห็นอยู่เรื่อยครับเนาะ อาจจะไม่ใช่ทุกวันนะแต่มีอยู่เรื่อยๆเนาะอยู่เรื่อยๆเลย ก็ฮานอยรู้ดีครับเนาะถ้าใครช่างสังเกตนะครับ ก็วันนี้ก็ สามสิบมิถุนายนวันนี้ก็สิ้นเดือนครับเนาะสิ้นเดือน วันนี้เด่นแปดเด่นสองนะครับ ฮานอยรวมนะครับเนาะจากห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ เด่นแปดเด่นสองจับคู่นะครับเนาะ สองสาม สองสี่ สองห้า ห้าสาม ห้าสี่ แปดสอง แปดสี่ แปดห้า ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่นแปดเด่นสองจับคู่สองสาม สองสี่ สองห้า ห้าสาม ห้าสี่ แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดคู่นะครับเนาะ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่แปดห้า แปดสอง แล้วก็สองห้านะครับ แปดห้า แปดสอง สองห้าเน้นให้สามคู่นี้ ชอบที่สุดในวันนี้นะครับ แล้วก็มาที่ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม มีสี่แปดห้า สี่แปดสอง สี่สองห้า สี่ห้าสามนะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่สี่แปดห้า สี่แปดสอง สี่สองห้านะครับ สี่แปดห้า สี่แปดสอง สี่สองห้าเป็นตัวเน้นนะครับ เป็นชุดเน้นนะเนาะชุดสามตัวชุดเดียวกันนะครับชุดสามตัวชุด สองตัวและสามตัวดูให้ดีครับเนาะแค่หลักร้อยวางข้างหน้านะครับเนาะแค่หลักร้อยวางข้างหน้าก็ประมาณนี้ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ ใครเป็นคอฮานอยก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป ก็ย้ำนะครับเป็นเพียงในแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะที่ลงให้ เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ คาดคะเนถูกก็ดีไปนะครับเนาะคาดคะเนผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครสามารถใช้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะเปลี่ยนไปไม่ได้นะครับเนาะถูกผิดเข้ากันไปเหมือนเดิม เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับเนาะไม่ว่าอาจารย์ไหนเซียนไหนก็ไม่ต่างกันนะครับเนาะไม่ต่างกัน ประมาณนี้นะครับ ก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้อยากลุ้นกับเขาแต่งบน้อยก็ จัดไปนะครับเนาะวันละสามคู่เน้นให้แปดห้าแปดสอง สองห้านะครับ แปดห้าแปดสองสองห้าสามคู่นะครับเนาะเผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะไม่แน่คนเราอาจจะมีลูกฟุกมั่ง คนเราต้องมีลูกฟุกกับเขาบ้างนะครับเนาะสามคู่นี้นะครับเนาะนะครับเนาะสามคู่นี้ แต่ถ้าไม่ชอบบนเปล่าสลับเน้นให้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยนะครับนอกจากนี้นอกเหนือจากนี้ สองสามสองสี่สองห้าออกบ่อยห้าสามห้าสี่ก็ออกบ่อยก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป แต่ถ้าไม่มีตัวชอบเลยก็ข้ามไปนะครับชมความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ